สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ป่วนคนดีคนเดิมนะครับกับรายการป่วนล่าโพนี่นะครับผมใน part ที่ แปด กันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ Poppy Candy My Little Pony นะครับผมซึ่งมีวางขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมมี สอง รสชาติให้เลือกนะครับผมมีสตรอเบอรี่กับแอปเปิลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Tattoo นะครับ Tattoo My Little Pony นะครับผมทั้งหมด สี่สิบแปด แบบให้สะสมนะครับผมซึ่งเป็นขนมที่วางขายที่เซเว่นนะครับเป็นขนมลูกกวาดนะครับเด็กๆกินแล้วก็ระวังฟันผุด้วยนะกินแล้วอย่าลืมแปรงฟันล่ะ แล้วก็ผมก็ซื้อมารีวิวนะครับผมผมไม่ได้ซื้อมาแค่กล่องเดียวหรอกนะผมซื้อมาทั้งหมดหนึ่งร้อยซองนะครับผมเทพวดไปเลยนะครับว้าวเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดนะครับผมซึ่งภายในขนมมันก็จะแถม ติ๊กทูนะครับผมแล้วผมก็จะแกะให้ดูเลยนะครับมาฉีกมาเลยครับหนึ่งซองปึ๊บแล้วก็จะมีนะครับ ข้างในซองก็จะมีขนมอยู่แบบนี้นะฮะอุ้ยนี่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 โหเปิดมาซองแรกก็ได้นี่เลยครับ ว้าวได้องค์หญิงเลยเว้ยไอ้นี่ใครวะเนี่ย โอ้ต้องไปหาข้อมูลเพียบเลยเนี่ยได้หญิงได้เจ้าหญิงเซเลสเทียนะครับซองแรกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับซองสีฟ้าก็จะเป็นรสแอปเปิลนะครับผมส่วนซอง สีชมพูนี่ก็จะเป็น รสสตรอเบอรี่นะครับผมเดี๋ยวนะยายตัวประกอบนี่ก็มาเหรอเนี่ยโอ้โหเอาตัวประกอบมาครบเลยเนี่ยสี่สิบแปดแบบนะครับผมแล้วน้องๆก็คงจะสงสัยว่า Tattoo อยู่ที่ไหนใช่ไหมครับมันก็จะอยู่นี่ไงก็ซองขนมนี่แหละครับคือ Tattoo เราก็แค่ แกะมันออกมาแบบนี้อ่าลอกมันออกมาลอกออกมาเลยนี่ลอกออกมาลอกออกมา ปุ๊บลอกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นซองแบบนี้นะครับอันนี้เราก็เก็บไปกินนะเป็นขนม อ่าแล้วเราก็ นี่ ครับแล้วก็เอาหน้าทวายไลท์แปะลงไป แปะลงไปเลยนะครับแปะแล้วก็ถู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  ถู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 ให้ติดนะครับ ถูให้มันติดถูให้มันติดถูให้มันติดน้องเอาอะไรถูมาก็ได้น้องจะเอาอะไรถูถูก็ได้แล้วเราก็ ค่อยๆลอกออกมานะ ลอกออกมา แบบนี้เห็นไหมก็จะเป็น อ่าเห็นไหมเราก็ได้ ปุ๊บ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 เอ๊ะเห็นไหมนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าน้องๆหนูก็แปะเล่นได้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมา นั่งแกะกันนะครับว่าเราจะได้ครบทั้งหมดสี่สิบแปดแบบหรือเปล่านะครับมาเริ่มกันเลยดิ แล้วนี่ก็เป็นราย Tattoo นะครับผม My Little Pony นะครับทั้งหมด สี่สิบหก แบบนะครับที่พูดที่บอกว่า สี่สิบหก แบบก็เพราะว่าผมขาดไปสองอันยังไงล่ะผมขาด Fluttershy กับพิงกี้ซองสีชมพูนะครับ คิดดูนะขนาดเปิดตั้งหนึ่งร้อยซองนะ เปิดตั้งหนึ่งร้อยซองอ่ะยังไม่ครบอ่ะคิดดูอ่ะโอ้โห ผมนี้แบบ อยากเสียใจเลย ม สำหรับน้องๆที่อยากจะเก็บสะสมนะครับผมผมจะมีแนะนำวิธีการเก็บสะสมแล้วก็วิธีการดูแลรักษาไว้ให้นะครับมา มาดูกัน ส่วนน้องๆที่อยากจะเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันสวยๆนะครับผมผมก็จะมีวิธีแนะนำให้ทั้งหมดสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือน้องแกะซองขนมแล้วก็มาแปะบนกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะครับเห็นไหม แปะเป็นแบบนี้เพื่อเก็บไว้โชว์นะครับ แบบที่สวยงามเอาไว้ใส่ในแฟ้มนะครับมันก็สวยดีนะหรือว่าน้องๆจะเป็นทำเป็นแบบนี้ก็ได้ เอามาแปะกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ตัดออกมาให้เป็นการ์ดแบบนี้นะครับเป็นการ์ดสะสมแบบนี้นะครับการ์ดสะสม My Little Pony แบบนี้ก็ น่ารักดีนะนะหรือว่าถ้าเกิดน้องตัดแล้วน้องไม่ชอบด้านล่างนี้น้องก็ตัดออกได้นะครับแล้วก็ตัดเป็นแบบนี้ก็ได้อ่าเห็นไหมวิธีการสะสมก็มีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ ว่า กินเสร็จแล้วทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะครับดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้แค่สติกเกอร์อย่างเดียวนะครับผมไม่ได้แค่สติกเกอร์ทำเป็นการ์ดแกะสะสมอย่างเดียวเราก็ยังเอาขนมที่เราแกะซองออกมาเนี่ยเอามาทำเป็น ซองขนมสุ่ม ก็คือสุ่มขนมกินกันกับเพื่อนได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีรสแอปเปิลกับรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมแล้วเมื่อเราแกะซองออกแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นซองสีเงินแบบนี้อ่าและไอ้ซองสีเงินแบบเนี้ยเราสามารถเอามาเล่นเป็นขนมสุ่มกับเพื่อนได้ว่า เอามาแข่งกันว่าใครจะเปิดได้แอปเปิลหรือสตรอเบอรี่นะครับผมอ่าผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ป่วนขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ป่วนด้วยนะครับเห็นไหมเห็นไหมเก็บเป็นการ์ดแบบเนี้ยสวยกว่าเยอะเลยเห็นเปล่าเห็นเปล่าสวยไหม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  อยากได้อีกสองอันที่หายไปนะแต่ ไม่ไหวละซื้อมาร้อยซองแล้วยังเปิดไม่ครบ ไม่เอาดีกว่าละเข็ด